สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ ทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็นะครับจะมาพูดคุยนะครับ ถึงเมล็ดข้าวนะครับ เมล็ดข้าวดีดหรือ พวกเมล็ดข้าวดีนะครับ แล้วก็นะครับเมล็ดหญ้านะครับ ที่มันงอกนะครับในพื้นนาเนาะ ก็นะครับหลายคนนะก็ นะครับ ก็ลองใช้วิธีนะครับ การเนาะย่อยสลายฟางที่ผมได้แนะนำไปก็ ปรากฏว่านะครับได้ผลบ้างแล้วก็ไม่ได้ผลบ้างนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ ผมไม่ได้ย่อยสลายฟางนะครับ รุ่นนี้เพราะมันไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำในการแช่นะครับ ก็เลยปล่อยเลยนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวก็ผมเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่เดือนนะครับ กุมภานะ กุมภาพันธ์นะครับ ก็มามีนาเมษานะครับ พฤษภาเนาะได้3 เดือนแล้วนะครับ ก็ปล่อยทิ้งร้างไว้เนาะ ก็มาเจอฝนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ฝนตกลงมานะครับ เมล็ดข้าวนะครับ ก็เริ่มงอกนะครับ ที่มัน ร่วงระหว่างการเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วก็เมล็ดหญ้าด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เมล็ด ข้าวพวกนี้นะครับ มันก็อาจจะ เกิดการกลายพันธุ์นะครับ อาจจะมาจากละอองนะครับ เกสรของข้าวดีดนะครับ ในแปลงข้างๆนะ แม้แปลงเราจะไม่มีเนาะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแปลงเราไม่มี แต่ทำไมนะครับ เวลาเราเก็บข้าวปลูกแล้วเรามาหว่านอย่างเงี้ยนะครับ มัน ดันมันมีข้าวดีดปนมานะครับ ที่จริงมันเกิดการผสมเกสรของเมล็ดเนาะ นะครับ พวกนี้เราจะหลีกเลี่ยงได้เนาะเราก็ต้องใช้นะครับเมล็ดข้าวพันถุง นะครับเมล็ดข้าวพันถุงที่เขานะครับ คัดสรรนะครับ ผ่านกระบวนการต่างๆนะครับ ก็ นะครับคร่าวๆเลยนะเนี่ยผมก็เห็นอยู่นะครับว่า เมล็ดข้าวที่มันร่วงตามท้องนานะครับ มันโดนแดดเผา3 เดือนเนาะ มันก็ สามารถงอกได้ปกตินะครับ มันจะโดนน้ำค้างโดนแดด เผามันก็ยังสามารถงอกได้ปกติรวมถึงเมล็ดหญ้าด้วย ผมก็นะครับ ไถเนาะ ไถไปแล้วนะครับ1 รอยเนาะพอผมเจอฝนปั๊บผมก็ไถเลยนะครับ ไถเลย ผมก็ไถดะไว้นะครับดะไว้ ก็สรุปแล้วก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับ มันพลิกเอาเมล็ดนะครับ เมล็ดข้าวนะครับ ที่มันฝังอยู่ใต้ดินเนาะ มันก็พลิกขึ้นมานะครับพลิกขึ้นมางอกต่อนะครับ ที่หลายคนบอกว่า ลอกขึ้นกันแล้วทำไมไม่หมดนะครับ ก็ เมล็ดข้าวนะครับ มันไม่ได้ว่าอยู่แค่ผิวดินอย่างเดียวนะครับ มันอยู่ใต้ดินด้วย เราพลิกขึ้นมา เขาก็เกิดอีกนะครับ ก็ถ้าใครใช้วิธีนี้นะครับ ต้อง ยอมเสียเวลานะครับ ต้องรอให้มันขึ้นนะครับ ประมาณ อย่างต่ำต้อง2หนนะครับ ถึงจะ เห็นผลนะครับ อย่างต่ำๆเลยก็สองหนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ ครับ นี่ไถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไถอีกรอบนะเขาเรียกว่าแปรเนาะเดี๋ยวผมก็จะแปรให้ดินมัน ร่วนซุยอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะหว่านนะครับหว่านแห้งเลย แล้วก็ไถกบนะครับ ตามขั้นตอนนะครับ วิธีการหว่านแห้งนะครับ ก็ อยากให้เห็นภาพจริงเนาะว่า เนี่ยครับ เราไถจากดินนี้นะไม่ใช่ว่าไถที่เดียวแล้วมันจะหมดนะครับ มันจะพลิกเมล็ดที่อยู่ใต้ดินนะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วมันก็จะงอกใหม่นะครับ พอมันงอกใหม่ เราก็ไถไปอีกนะครับ ไถไปอีก มันอาจจะยังไม่หมดนะครับ แต่ไถครั้งที่2เนี่ยมันจะเหลือน้อยมากนะครับ มันจะเหลือน้อยเลยแหละ นะครับ แต่ถ้ารุ่นต่อไปนะ ถ้ามีน้ำนะครับ เนี่ยรุ่นนี้เนาะมันก็จะเก็บเกี่ยวช่วงประมาณเดือนสิงหานะครับ สิงหา ก็ช่วงนั้นก็ฝนตกนะครับ รุ่นนี้ผมก็จะ หมักฟางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ชุดนี้ผมก็จะไม่ย่อยเรียกไงดีไม่เผานะครับ แล้วก็ไม่ขายด้วยฟางนะครับ ก็จะเก็บไว้ทำปุ๋ยนะครับ แล้วก็ มันก็จะถึงฤดูน้ำหลากนะครับ ช่วงเดือนกันยาตุลานะครับ ผมก็จะทิ้งเลยนะครับ พอเกี่ยวเดือนสิงหานี่ก็จะว่างไปอีก กันยาตุลานะครับ แล้วก็ไปหว่าน 20 พฤศจิกาไปแล้วนะครับ เป็นช่วงที่ว่า ข้าวจะออกตรงกับช่วงที่ว่าได้ผลผลิตนะครับ ดีนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะนะครับ ว่างก็จะทำคลิปใหม่ๆ ให้ได้รับชมอีกนะครับผม สวัสดีครับ